โจรดังสมัยรัชกาลที่ห้า ถึงรัชกาลที่เจ็ด จากชีวิตวัยเด็ก ถึงจุดจบที่น่าเศร้า เขาหมูดุดเป็นชื่อของภูเขาลูกหนึ่งในบริเวณบ้านหมูดุด ตำบลคลองขุด อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี ดินแดนแห่งนี้ถูกอ้างว่า ในราวปลายรัชสมัยรัชกาลที่หกถึงรัชกาลที่เจ็ด เคยเป็นรังโจรของเสือ มีชื่อในพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก ผู้มีนามว่า เสือผ่อน ซึ่งเรื่องราวของเสือผ่อน ได้รับการถ่ายทอดในรูปแบบของลำตัด สื่อมวลชนชาวบ้านที่เล่าขานสืบต่อกันมานาน นับแปดทศวรรษ เรียกกันว่า ลำตัดเสือผ่อน เสือผ่อนจากเด็กชายถึงนายโจร บุญจริงสนอสันวัยเจ็ดสิบแปดปี วัยยาจากกรวัดท่าแคลง ทายาทเสือผ่อน เล่าถึงบิดาของตนไว้ว่า เสือผ่อนเกิดราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด เป็นชาวจังหวัดระยองโดยกำเนิด บริเวณอ่าวมะขามป้อม หาดแหลมแม่พิมพ์ จังหวัดระยอง กงประจวบเกตโกวิท อายุ แปดสิบสอง ปี เล่าถึงรูปร่างหน้าตาของเสือผ่อนว่า เสือผ่อน เขาว่าร่างใหญ่ เห็นเขาถ่ายรูปน่ากลัวเหมือนเสือ เป็นคนตัวโตสูง เคยมีคนถ่ายรูปเสือผ่อน ในขณะที่ลุงบุญจริงกล่าวว่า คนที่เคยเห็นพ่อเขาว่าผมหน้าตา รูปร่าง ทรงผม ไม่ผิดจากพ่อ แล้วก็ชอบใส่กางเกงจีน ไม่สักยันต์แต่ชอบแขวนพระ บิดาของเสือผ่อนชื่ออะไรไม่มีใครจำได้ ทราบแต่เพียงมารดาว่าชื่ออ่อน ส่วนพี่น้องมีเท่าไหร่ไม่ปรากฏแน่ชัด เท่าที่ทราบกันปรากฏเพียงห้าคน ญาติวงพงพันธ์ของเสือผ่อนปัจจุบันก็ยังอยู่ณนิวาสสถานเดิม คือที่แหลมแม่พิมพ์จังหวัดระยอง ทำอาชีพประมงสืบต่อกันมา ปรากฏชื่อสกุลว่ามัจฉาเกื้อ ส่วนเสือผ่อนนั้นเป็นสมาชิกคนเดียวของตระกูลที่หันมาเอาดีทางโจรสลัด เสือผ่อนเดินทางเที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างเกาะมันใน แหลมแม่พิมพ์ จังหวัดระยอง และแหลมเขาโมดุด จังหวัดจันทบุรี จนกระทั่งเสือผ่อนได้เมียคนแรกชื่อแม่มี ชาวจันทบุรี มีบุตรด้วยกันหนึ่งคน คือผู้ใหญ่บุญลือ สนอสัน เมียคนที่สองชื่อแม่ท้วน มีบุตรด้วยกันหนึ่งคนเช่นกัน คือลุงบุญจริง สนอสัน นอกจากนี้แล้ว เสือผ่อนยังมีเมียรายทางไประหว่างไปปล้นอีก เช่นแม่ละมุนที่ก้นอ่าวจังหวัดระยอง แม่หลีที่หาดพลา จังหวัดระยอง แม่จ้อยที่ศรีราชา จังหวัดชลบุรี เสือผ่อนเป็นหนึ่งในบรรดาเสือทั้งหลายที่เรียนวิชาอาคมแก่กล้า เล่ากันมาว่า เสือผ่อนนี้เรียนคาถาอาคมมาจากหลวงพ่อเปรม เจ้าอาวาสรูปแรกของวัดท่าแคลง จังหวัดจันทบุรี พระผู้มีชื่อเสียงเรื่องอยู่ยงคงกระพันในสมัยนั้น ทำให้เสือผ่อนเคารพรักหลวงพ่อเปรมมาก เล่ากันว่า อุโบสถหลังเก่าของวัดท่าแคลงนี้ เสือผ่อนเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ในการสร้าง ชาติเสือต้องไว้ลายกับการท้าทายอำนาจรัฐ ไม่มีใครบอกได้ว่า เสือผ่อนเริ่มเป็นโจรสลัดตั้งแต่เมื่อใด และเขามีเหตุผลอะไร จึงได้หันเหชีวิตมาท้าทายกฎหมายเช่นนี้ บุตรชายของเขาที่ยังมีชีวิตอยู่คนเดียวเล่าว่า อาวุธที่บิดาใช้ปล้นคือปืนสั้นบราวนิง โดยมีเรือใบเป็นพาหนะสำคัญ ยาวราวๆ สามถึงสี่ วา เสือลูกน้องที่สำคัญได้แก่ เสือชั้นและเสือหม้อ นอกจากนี้ยังมีเสือดังเป็นพวกอีกจำนวนมาก และนักเลงท้องถิ่น เช่นที่เมืองตราด เล่ากันต่อมาว่า เสือผ่อนมีเพื่อนชื่อผู้ใหญ่เจียก เป็นผู้ใหญ่บ้านที่เกาะช้าง ดังปรากฏในลำตัดเสือผ่อน ว่าเสือผ่อนมาปล้นถึงที่เกาะช้าง เกาะหมาก รวมทั้งมีเพื่อนโจรสลัดอยู่ที่นี่จำนวนมาก ดังปรากฏในตอนที่เสือผ่อนมาเชิญเพื่อนไปร่วมงานโกนจุกหลานสาว ความว่า เกาะช้างเพื่อนมาก เกาะหมากเพื่อนจัง ถึงเกาะกงเขตฝรั่ง จึงมีคำสั่งส่งไป อ่าวช่อธรรมชาติ จังหวัดตราดเพื่อนฝูง เชิญมาบำรุง แต่ล้วนพวกฝูงสหาย เวลาเสือผ่อนจะออกไปปล้น มักจะไปกับลูกน้องประมาณ สี่ถึงห้า คน ซึ่งก่อนจะไปปล้น เสือผ่อนจะดูฤกษ์ยามก่อนออกปล้น และทำพิธีบวงสรวงเทวดาทุกครั้ง เพื่อความเป็นสิริมงคล วิธีการปล้นของเสือผ่อนนี้ ปล้นทั้งบนบกและในน้ำ โดยมากมักปล้นบ้านเรือนบนเกาะหรือชายฝั่งที่ติดทะเล เนื่องจากมีเรือใบเป็นพาหนะสำคัญ ผู้เฒ่าหลายคนที่ได้ยินได้ฟังเรื่องเสือผ่อนจากบรรพบุรุษ ต่างเล่าเป็นเสียงเดียวกันว่า เสือผ่อนนี้เวลาปล้นดุร้ายมาก ฆ่าไม่เลือก ครั้งหนึ่ง เคยไปปล้นบ้านคหบดีที่เกาะช้าง ได้เงินและทองไปมาก แต่ก็ไม่วายที่จะปลิดชีวิตเจ้าบ้านและลูกน้อย หรือตอนไปปล้นที่เกาะหมาก ซึ่งเป็นเกาะของเจ้าสัวเสง หรือพระประเสริฐวานิช ที่ถูกเสือผ่อนแวะมาปล้นอยู่บ่อยครั้ง เป็นเหตุให้ภายหลัง เจ้าสัวเสงจึงขายเกาะหมากให้กับหลวงพรหมภักดี เล่ากันว่า ผู้ที่มาเริ่มจับจองพื้นที่บนเกาะหมาก เพื่อสร้างเป็นสวนมะพร้าวเป็นคนแรกนั้น ชื่อว่าเจ้าสัวเสง มีตำแหน่งเป็นปลัดฝ่ายจีน ในสมัยแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ต่อมาเจ้าสัวเสงได้ขายสวนมะพร้าวบนเกาะหมากให้กับหลวงพรหมภักดี ปลัดจีนอีกผู้หนึ่ง ซึ่งมีภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่เกาะปอ จังหวัดประจันคีรีเขต ลุงบุญจริงยังเล่าว่าที่บางสะเรอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี มีคนเก่าแก่เล่าว่า เคยเห็นรอยขวานที่เสือผ่อนไปฟันบ้านขณะปล้นที่บางสะเร นอกจากนี้ยังเล่าต่อกันว่า เสือผ่อนนี้ไปปล้นถึงที่คลองด่านจังหวัดสมุทรปราการก็มี อุปนิสัยดุร้ายและพฤติกรรมการปล้นของเสือผ่อนข้างต้น แตกต่างไปจากที่บุตรชายของเสือผ่อนเล่าว่า บิดาเป็นคนใจดี เอื้ออารี เวลาปล้นมักไปขอมากกว่า ไปขอเฉพาะคนรวยๆ นอกจากอาชีพหลักคือการปล้นแล้ว เสือผ่อนยังทำหน้าที่อารักขาคหบดีบางคนด้วย เช่นเจ๊กจง ซึ่งเป็นเฒ่าแก่ใหญ่แห่งบ้านศาลา ซึ่งเสือผ่อนได้รับฝิ่นของเฒ่าแก่จงเป็นสิ่งตอบแทนน้ำใจ ชื่อของเสือผ่อนเป็นที่ยำเกรงกลัวของคนทั่วไป ทั้งประชาชนหรือแม้แต่กระทั่งตำรวจเอง เพราะเล่ากันว่า ครั้งหนึ่งที่เสือผ่อนไปตัดผม มีตำรวจนายหนึ่งเดินมาคนเดียว มาเจอเสือผ่อนเข้าก็ยังไม่กล้าจับ เพราะไม่มีพวก กลัวว่าจะถูกเสือผ่อนยิง และจากชื่อเสียงเรื่องความโหดร้ายนี้เอง จึงทำให้บรรดาเสือลูกน้องทั้งหลาย มักขอให้เสือผ่อนเป็นเถ้าแก่ไปสู่ขอผู้หญิงให้ เพราะไปขอใครก็ยกให้ เนื่องจากต่างก็กลัวเสือผ่อน รวมทั้งลูกน้องมักเอาชื่อเสือผ่อนไปอ้าง เพื่อสวมรอยเวลาปล้นด้วยก็มี นอกจากเรื่องปล้นที่เป็นที่กล่าวขวัญกันแล้ว เรื่องของเสือผ่อนยังได้รับการกล่าวขวัญเกี่ยวกับเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ด้วย เรื่องที่ทำให้เสือผ่อนมีชื่อเสียง และเรื่องอาคมมากที่สุดคือ หนีตำรวจที่เกาะมัน เพราะคนคิดว่าเสือผ่อนหายตัวได้ แต่ความจริงแล้วเสือผ่อนหนีไปตอนกลางคืน แล้วดำน้ำเข้าไปหลบที่ถ้ำเล็ก ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเล่าว่า ครั้งหนึ่งเคยใช้ขอนไม้ข้ามทะเลไปเกาะมัน แล้วมีปลาโลมาคุ้มกันไปสองข้างขนาบไป จึงเชื่อกันว่าน่าจะเป็นครูบาอาจารย์ของเสือผ่อนแปลงกายมาช่วย เรื่องราววีรกรรมของเสือผ่อนนี้เป็นที่โจษขานไปทั่ว จนเมื่อทราบไปถึงทางการ จึงมีการส่งนายตำรวจออกมาปราบปราม นั่นคือหลวงจิตใจดล นั่นคือหลวงจิตใจดล ภายหลังไปดำรงตำแหน่งผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต มิตรแท้ไม่มีในหมู่โจร อมตะภาษิตที่ปิดฉากตำนานเสือผ่อนผู้ยิ่งใหญ่ บุตรชายเสือผ่อนเล่าว่า ก่อนเสือผ่อนตายเพียงไม่กี่วัน เสือลูกน้องก็เป็นไส้ศึก เป็นสายให้กับตำรวจ เนื่องจากทางการให้สัญญาว่า หากเป็นสายให้แล้วจะผ่อนผันโทษให้ เสือลูกน้องของเสือผ่อนนี้ไม่ปรากฏว่าชื่ออะไร ส่วนภารกิจของสายลับคือ ให้เมียของตนนำเอาระดูไปผสมกับอาหารให้เสือผ่อนกิน เพื่อทำลายความเข้มขลังของเครื่องราง และวิชาทางไสยศาสตร์ของเสือผ่อน ที่ติดตัวมาตั้งแต่เริ่มเป็นเสือ เมื่อเสือผ่อนกินข้าวที่ผสมกับฤดูนั้นเข้าไป ปรากฏว่า ตะกรุดที่ห้อยคอตั้งแต่ที่เริ่มเป็นเสือมา ก็ลั่นแตกทันที จึงได้รู้ว่าวิชาอาคมที่ได้ร่ำเรียนมาสูญสิ้นแล้ว ความคงกระพันฟันแทงไม่เข้า ก็เสื่อมลงไปในคราวเดียวกัน เล่ากันว่า ครั้งนั้น น้ำตาเสือก็ไหลลงอาบแก้ม เพราะทราบว่าชีวิตเสือจะจบลงในไม่ช้า ต่อมาไม่นาน ตำรวจก็ได้เข้าจับกุมเสือผ่อน และมีการยิงต่อสู้กัน ท้ายที่สุดปรากฏว่า สิบตรีฟุ้ง กับขุนภูมิประสาท เป็นคนยิงเสือผ่อนตาย ที่อ่าวคุ้งกระเบน บริเวณต้นตาลแถว แล้วก็เผาศพที่นั่นเอง ขุนฟุ้งยิงตอบ ยิงสอบลั่นตอบเร็วพลัน เหนียวไกลกลั่นโดนที่ท้องเสือป่า